สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคน และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับมาอยู่กันกับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนบุ๋มก็มีไมค์จากทาง Fifine นะคะจะมาทำการรีวิวทุกคนดูกัน ซึ่งไมค์ตัวนี้นะคะก็เป็นไมค์ที่ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็ยังมีไฟ RGB ด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะก็มีชื่อรุ่นว่า Fifine A6V นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าในกล่องเนี่ยเขาจะให้อะไรกันมาบ้าง เปิดออกมาแล้วนะคะ สิ่งแรกที่จะเจอก็จะเป็นคู่มือค่ะ นี่เป็นคู่มือของ Fifine นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นใบอะไรสักอย่างนะคะทุกคนก็จะมีเป็นพวกลิงก์แฟนเพจต่างๆของเขานะคะนี่เลยอ่ะต่อไปนะคะเราเปิดต่อพรึบนี่ ตัวที่บุ๋มได้มานะคะ ก็เป็นตัวสีชมพูนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าหวานจี๊ด <laughs> อย่างชอบเลย มาเปิดดูกันโอ้ โอ้ นี่นะคะเข้ามาแบบนี้เลย แบบมีที่กันลมให้ด้วย และที่สำคัญทุกคนเห็นตรงกันลมไหมคะ ที่กันลมเป็นรูปหน้ายิ้ม คือแบบน่ารักเกินไปไหมทุกคน นี่ให้ดูแบบรอบๆตัวไมค์นะคะอ่ะหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย สวยงามใช้ได้กันเลยทีเดียวนะคะทุกคน ก็วัสดุจากที่จับดูแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นพลาสติกเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรกันอีกเนาะ ก็แน่นอนค่ะ มันต้องมีสายแถมมา นี่เป็นสายนะคะ เป็นสายแบบ USB Type C นะคะ ฝั่งหนึ่งกับ USB Type A ทั่วไปนะคะ โอเค แล้วอย่างสุดท้ายในกล่องกล่องนี้นะคะ ทุกคนนั่นก็คือเป็นขาตั้งนั่นเองนะคะ เฮ้ย ตอนแรกบุ๋มนึกว่าจะไม่มีขาตั้งมาให้นะเนี่ย นี่ก็เป็นขาตั้งแบบ3ขาแบบนี้เลยนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าขาไตรพอดนั่นเองนะ นี่ก็สามารถยืดออกแบบนี้แล้วก็ตั้งได้เลยนะคะ ซึ่งระยะการตั้งเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาทำการลองประกอบใส่เลยดีกว่านะคะ นี่แล้วก็สามารถหมุนน้องเข้าไปใส่ในตรงนี้ได้เลยนะคะ วิธีการใส่ขานี่คือง่ายมากๆอ๋อแล้วก็ถ้าหากไม่อยากใส่ขาเล็กๆตรงนี้เนี่ย ก็สามารถซื้อขาที่มันเป็นขายาวๆแบบนี้มาใส่ได้นะคะ ทุกคนนี่แบบเป็นขาไม้ของบุ๋มแบบนี้เลยนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็แค่หมุนตรงนี้ออกนะคะ แล้วเราก็ใส่เป็นตรงนี้เนี่ยเข้าไปก็ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาประกอบอย่างรวดเร็วกันเลยดีกว่า ฟึบ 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 เฮ้ย นี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูสำหรับเสียบ USB Type C เราก็เอาสาย Type C ของเราเนี่ยมาเสียบกันเลย นี่แล้วก็เสียบเข้าไปที่ข้างหลังตรงนี้เลยนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะทุกคนต่อไปไปลองเสียบไฟดูดีกว่านะคะว่ามันจะมีไฟ RGB ขึ้นหรือเปล่านี่ค่ะทุกคนเฮ้ยมีไฟขึ้นจริงๆด้วยนะคะดูสิแล้วเป็นไฟแบบเรนโบว์ด้วยนะโอ้โหหวานมากนะคะทุกคนบุ๋มไม่เคยมีไมโครโฟนที่แบบว่าชมพูพิงค์ขนาดนี้นะคะดูสิมันดูเข้ากับเก้าอี้ของเรามากเหลือเกินนะเก้าอี้ก็สีชมพูไมค์ก็ยังมาสีชมพูอีกต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบเสียงไมค์ตัวนี้กันนะคะทุกคนว่าเสียงไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะออกมาดีแค่ไหนเนาะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นะคะก็เป็นเสียงที่มาจากไมค์ Fifine A6V นั่นเองนะคะฮัลโหล test 1 2 3 4 ตอนนี้เนี่ยบุ๋มพูดอยู่ในระดับที่เอาไมค์ตั้งไว้ที่ข้างหน้านะคะห่างกันประมาณ1ฝ่ามือนะคะทุกคนเสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ยฮัลโหล test 1 2 3 4และถ้าสมมุติว่าบุ๋ม cast เกมนะมันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันเช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้และนี่ก็เป็นการทดสอบเสียงของไมค์ Fifine ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราทำการลองหมุนไมค์ดูดีกว่านะคะว่าเสียงที่มันเข้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหมคะต่อไปเราจะไปกันที่ด้านข้างโอเคและนี่ก็คือเป็นข้างๆไมค์นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ด้านหลังของไมค์นะคะทุกคนฮัลโหล test 1 2 3 4ต่อไปก็ข้างๆอีกข้างนึงโอเคเดี๋ยวเรากลับต่อไปก็ด้านบนนะคะฮัลโหลฮัลโหลโอเค เรากลับมาด้านหน้ากันเหมือนเดิมแล้วกันนะคะน่าจะเป็นอะไรที่พอดีที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบเสียงที่มันเป็นพวกพอพานพวกอะไรต่างๆที่มันจะเกิดเสียงลมนะคะทุกคนมาดูกันว่าที่กรองเสียงของเขาเนี่ยจะช่วยได้แค่ไหนเนาะ โอเคก็น่าจะพอชัดเจนอยู่นะคะทุกคนว่ามันตัดได้แค่ไหนอันนี้บุ๋มก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราจะมารอดูพร้อมๆกันกับทุกคนนี่แหละค่ะ โอเคเดี๋ยวอย่างต่อไปนะคะบุ๋มจะมาทำการเงียบให้ทุกคนฟังนะคะว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเสียง noise ต่างๆเข้าหรือเปล่า โอเคก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราลองดีดมือจากที่ไกลๆดูนะว่ามันจะเข้าไหม จากที่บุ๋มดูบุ๋มก็รู้สึกว่ามันเข้าอยู่นะคะทุกคนแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบได้ยินเสียงชัดเจนมากเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นไมค์สำหรับตั้งโต๊ะไว้แบบว่าคุยไกลๆได้อะไรอย่างนี้นะมันก็อาจจะเหมาะสำหรับการ stream อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่บุ๋มลืมลองก็คือจะเป็นการปิดไมค์นั่นเองนะคะซึ่งบุ๋มเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้นะคะทุกคนน้องจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มันจะเป็นรูปปิดไมโครโฟนก็คือเราแค่สัมผัสนะคะ ไมค์มันก็จะปิดเรียบร้อย ตัวนี้ก็คือเป็นเสียงจากไมค์กล้องนะคะทุกคน เห็นไหมว่าไมค์จากอันนี้ก็คือไม่ติดแล้วนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ โอเค เรากลับมาใช้เสียงไมค์เดิมกันดีกว่า นี่อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงของไมค์กลับมาแล้วค่ะทุกคน เสียงดีไม่ดียังไงทุกคนสามารถลองคอมเมนต์กันดูได้นะคะสำหรับบุ๋มเนี่ยราคาประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะโอเคค่ะทุกคนสำหรับการรีวิวไมค์ตัวนี้นะคะ บุ๋มก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนถ้าหากใครชอบ แล้วก็อยากได้ไมค์ตัวนี้ไปใช้เนี่ยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปบุ๋มได้เลยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าสีนี้เนี่ยบุ๋มยังไม่มั่นใจนะคะว่าในไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาขายหรือยัง เพราะว่าตัวที่บุ๋มได้มาจากAliExpress นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของไทยเนี่ยน่าจะมีสีดำเข้ามาขายแล้วนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย